ก็เราก็กดเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ พอเรากดเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเนี่ยเราสามารถเลือกวิดีโอก็ได้นะครับ หรือว่ารูปภาพก็ได้นะครับสมมติผมเลือกเป็นวิดีโอนะ อันดับแรกที่ผมจะทำนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยผมจะปิดเสียงวิดีโอทุกอันก่อนเลยนะครับ ผมก็ปิดเสียงเขาทั้งหมด ตอนนี้คลิปวิดีโอทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกปิดเสียงนะครับผมนี้พอหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับผม สมมติผมเอาอันนี้นะครับ ผมก็ กดตรงนี้มันเป็นเหมือนเส้นแบ่งเนาะเราก็กดเลือกตรงนี้นะครับ กดที่วิดีโอ1ครั้งแล้วเราก็กดแบ่งฉากครับผม ส่วนด้านหน้าเนี่ยเราลบออก นะครับเรากดรูปถังขยะ ปึ๊บ วิดีโอเข้ามาสมมุติว่าผมเอาแค่นี้นะครับ เอาแค่ตรงนี้ผมก็กดแบ่งฉาก แล้วผมก็ลบด้านหลังออก โอเคเราได้ส่วนแรกแล้วนะครับ อันนี้คือที่ผมถ่ายไว้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละช็อตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถึงมันจะเป็นช็อตสั้นแต่ผมก็ถ่ายไว้หลายๆ take นะครับ เพราะว่าเผื่อว่าจะได้นำมาใช้นะครับ อย่างซีนที่ผมเนี่ยเอาตัวสินค้าเข้ามาในเฟรมเนี่ยครับ เวลาผมเขียนสคริปต์สคริปต์ผมก็จะเขียนคร่าวๆไว้แค่ว่า ใช้มือเลื่อนสินค้าเข้ามาในเฟรมแค่นั้น แต่เวลาถ่ายจริงๆเราก็ มาลองถ่ายดูว่าจะเลื่อนเข้ามาแบบไหนนะครับ หรือว่าจะแบบ ดันเข้ามาหรือว่าจะเอามือถือเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาลองถ่ายดูครับผม อันนี้ก็ผมถ่ายให้เขา ใช้มือถือนิดเดียวนะครับ แล้วก็กระดกมือไปกระดกมือมา ตอนผมเขียน สคริปต์เนี่ยผมก็จะเขียนแค่ว่ามือถือตลับแป้งแล้วก็พลิกไปพลิกมา เขียนแค่นั้นแล้วเวลาเราถ่ายเราจะเข้าใจเองว่า เราจะ ถ่ายแบบไหนนะครับสมมติว่าผมเอาแค่นี้นะครับ ผมก็กดแบ่งฉากครับ ผมลบส่วนแรกออกแล้วก็ดูว่าผมเอาแค่ไหนนะครับผม ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยผมจะเก็บไว้ประมาณสัก3วินาทีครับ3วินาทีถึง4วินาทีไม่อยากให้เกินนี้ครับผม อันนี้ผมถ่ายยาวไปเลยนะครับผมก็คือมีซีนที่เราพลิกตลับแป้งไปมานะครับ แล้วก็มีซีนที่ค่อยๆเปิดตลับแป้งเหมือนกันนะครับ ผมก็จะลบส่วนที่ผมไม่ต้องการออกนะครับ เราสามารถใช้นิ้วของเราเนี่ยย่อหรือขยายวิดีโอได้นะครับผมอย่างเช่น ผมย่อให้เล็กลงอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นว่าความยาวของมันอยู่แต่ละคลิปเนี่ยความยาวอยู่เท่าไหร่ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำอะไรกับงานเนี่ยถ้าเกิดเราขยายแบบเนี้ยการใช้2นิ้วขยายแบบนี้ไม่ทำให้วิดีโอยาวขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันทำให้เรา ตัดงานได้ง่ายขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้นครับ ผมเราต้องการซีนที่เปิดแค่นี้นะครับ ผมก็ เลือกจังหวะนี้นะครับผมแล้วผมก็ตัดไอ้ที่อยู่ตรงกลางระหว่างอันที่พลิกมือกับที่เปิดตลับแป้งเนี่ยเราก็ลบทิ้งเวลาลบเราก็กดให้เขาเป็นกรอบสีขาวแบบนี้แล้วเราก็กดลบครับ ผมเอาแค่นี้นะครับ แค่นี้ผมก็ตัดออกนะครับผมแล้วเราก็ไปดูว่า เราช็อตที่เราถ่ายมาเนี่ยเราถ่ายยาวหรือถ่ายสั้นนะครับ โอเคไม่มีละผมก็ลบอันนี้ทิ้ง เดี๋ยวเราให้ดูตั้งแต่เริ่มแรกนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้อันต่อมาเนี่ยผมถ่ายให้เห็นตัวพับนะครับผม ก็เราก็ถ่ายใช้การถ่ายซูมนะครับเราก็ดูว่าเราจะเก็บส่วนไหนไว้สมมติเอาง่ายๆแล้วกันผมตัดเอาเฉพาะช่วงนี้ผมก็ตัดปุ๊บแล้วผมก็ลบ เสร็จแล้วก็ลบ นะครับ อันนี้คือให้เห็นเนื้อแป้งนะครับ สมมติว่าผมเอาตรงนี้ อันดับแรกคือเวลาเราตัดคลิปครับตัดเอาเฉพาะที่เราต้องการเก็บไว้นะครับผมแล้วก็อะไรที่เราไม่ต้องการตัดทิ้งไปได้เลย ตัดให้ได้ความยาวระดับหนึ่งนะครับผมแล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามา ตัดตกแต่งเพิ่มอีกรอบหนึ่งครับผมอันนี้ผมตัดคร่าวๆเอาเฉพาะส่วนที่เรา ต้องการนะครับ ทำได้อันนี้เป็นฉากที่ผมเทน้ำนะครับผม โอเค แต่ตอนถ่ายจริงเนี่ยเราจะต้องวางแผนนิดนึงนะครับอย่างสมมติว่าของผมเนี่ยมีฉากเทน้ำแต่ฉากเทน้ำของผมเนี่ย จริงๆแล้ววางแผนไว้ว่าเราจะเอามาใส่เป็นคลิปแรก ที่หัวคลิปเลยนะครับผมว่าเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าแป้งมันกันน้ำใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาถ่ายจริงอ่ะผมจะถ่ายเป็นอันดับสุดท้ายเลยเพราะว่าเวลาแป้งมันโดนน้ำเราไม่รู้หรอกว่าหน้างานเวลาเราเทน้ำออกไปแล้วแป้งจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคือเซตไหนที่มันค่อนข้างเสี่ยงเนี่ยแล้วเราไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยเราก็ถ่ายเก็บทีหลังครับผมโอเคสมมติว่าอันนี้ผมเอาไปไว้ด้านหน้านะครับ โอเค สมมติเราได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมทีนี้ ต่อมานะครับผม เรามาดูว่าแสงของแต่ละอันเนี่ย มันพอดีไหมกับที่เรา ต้องการนะครับผมถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่ามืดไปเนี่ยผมก็จะปรับแสงนะครับ ก็ใช้วิธีการกดที่เขาหนึ่งครั้งนะครับผมเสร็จแล้วผมก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็ไปที่ปรับแก้ ไปที่ปรับแก้เนี่ยเวลาเราไปที่ปรับแก้ครับในนี้เราสามารถที่จะ ปรับความสว่างได้ปรับคอนทราสต์ได้สร้างให้สีมันสดขึ้นได้หรือว่าทำให้เงามันจางลงได้อย่างเงี้ยครับในปรับแก้เนี่ยเราสามารถทำได้ผมอยากปรับความสว่างสมมติผมอยากปรับความสว่าง เราสามารถปรับได้แบบนี้นะครับผม หรือว่าปรับความอิ่มของสีเราก็สามารถทำได้นะครับ อย่างเงี้ย สมมติเงาโอเคเงามันเยอะไปเราก็ปรับตรงนี้ต้องไปหัดเล่นดูนะครับผม แล้วเวลาพอทำเสร็จแล้วสมมติว่าผมเอาแบบนี้ใช่ไหมข้างล่างเนี่ยมันจะเขียนว่า ปรับใช้กับทั้งหมดไหมถ้าเกิดปรับใช้กับทั้งหมดหมายความว่าไอ้วิดีโอที่เราตัดไว้ 4-5 อันเมื่อกี้เนี่ยจะตั้งค่าแสงแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมจะปรับใช้ทั้งหมดผมก็กดตรงนี้มันจะขึ้นว่าปรับใช้กับทุกคลิปแล้วนะครับแล้วเรากดเครื่องหมายถูก ทีนี้วิดีโอทุกคลิปเนี่ยเขาก็จะสว่างเท่ากันหมดยกเว้นบางคลิปที่เราทำมาแล้วสว่างมากๆอย่างอันเนี้ย เราถ่ายมาสว่างมากๆพอปรับโดนปรับแสงเข้าไปอีกเขาก็จะจ้าเข้าไปอีกเดี๋ยวพอเราทำจริงๆเนี่ยเราก็มาปรับแสงตรงนี้ลงได้ครับ สมมติว่าเราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราอยากทำอะไรบ้างกับตัวคลิปวิดีโอนี้เราทำให้เขาซูมไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากทำให้เขาซูมเราก็กดที่คลิปหนึ่งครั้งนะครับผมเสร็จแล้วตรงนี้เขาเรียกว่า key frame ครับ key frame เนี่ยจะเอาไว้สำหรับกำหนด จุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางครับในระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางเราต้องบอกเขาว่าให้เขาทำอะไรนะครับ อย่างเช่นเราใช้จุดเริ่มต้น จากตรงนี้สิ้นสุดมาตรงนี้นะครับผม แล้วปลายทางเนี่ยเราจะให้เขาซูมใช่ไหมเราก็เลื่อนที่มาท้ายคลิปครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้2นิ้วของเราเนี่ยค่อยๆขยายขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นนะครับ เขาก็จะค่อยๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมเขามีการซูมเล็กน้อยอยู่นะครับผม หรือว่าเราอยากให้เขาซูมไวกว่านั้น เราก็ขยายให้เขาใหญ่กว่านั้นครับ โอเค สมมตินะครับประมาณนี้ เห็นปะเขาก็จะซูมเข้ามาครับ ทีนี้ ระหว่างรอยต่อนะครับ ระหว่างอันที่1กับอันที่2เนี่ยเราสามารถที่จะใส่รอยเชื่อมต่อให้เขาได้ใส่ transition ให้เขาได้นะครับผม เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมอยากใส่ transition นะครับ ผมก็เลือก transition ที่ผมต้องการนะครับผม สมมติว่าผมเอาเป็นนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกความเร็วของ ตัว transition ได้ครับผมเราใส่ transition แล้วเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับผม เห็นป่ะช่วงรอยต่อเขาก็จะเป็นแสงวาบแบบนี้นะครับ นะครับเวลาเราต่อคลิปเราก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ละคลิปเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ลูกเล่นให้เขาได้นะครับ เราใส่ transition แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดูว่าจุดอื่นเนี่ยเราจะใส่อะไรบ้างหรือเปล่า ใส่ลูกเล่นอะไรให้เขาหรือเปล่า หรืออย่างบางคนเนี่ยอยากให้ตัวคลิปวิดีโอเนี่ยมีความแบบ ฟุ้งๆหน่อยนะครับ ก็ไปใส่เอฟเฟกให้เขานะครับผมเราก็กดที่เอฟเฟก มองด้านล่างครับ จะมีคำว่าเอฟเฟกนะครับ เราก็กดไปที่เอฟเฟกวิดีโอครับผม ทีนี้เราก็เลือก เอฟเฟกที่เราจะใส่ อย่างสมมุติว่าช่วงที่เราเปิดคลิปมาเนี่ยเราอยากให้เขา มีความเบลอนิดนึงนะครับ เราก็เปิดนะครับผม ผมลองใส่แบบนี้ก็ได้ อันนี้จะเป็นแบบโปรจะต้องเสียตังค์นะ ตรงนี้พอนั่นเข้าไปปุ๊บเราสามารถปรับแก้ได้ว่าความเร็วของเขาจะเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ความเข้มของตัว คลิปเนี่ยจะเอาเท่าไหร่ เราสามารถปรับได้เราตั้งค่าตรงนี้เขาได้นะครับผม สมมติว่าเราได้แบบนี้เรากดเครื่องหมายถูกอาจจะลองเล่นให้ดูนะครับ เห็นไหมเริ่มแรกมาเขาจะเบลอเบลอ เขาจะมีความเบลอเบลอพอมาถึงกลางๆเนี่ยเขาก็จะชัดขึ้น เพราะว่าเราให้เขาจบที่ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราให้เขาเบลอนิดแป๊บเดียวเราก็เอาแค่นี้ก็พอ เราก็ลองเล่นใหม่ เห็นปะเขาก็จะมีความเบลอที่ช่วงแรกนะครับ แล้วก็ตอนท้ายๆเขาก็จะเป็นภาพชัด เพราะนั้นมาก็จะเปลี่ยนฉากโดยการ transition ตรงนี้นะครับ ส่วนที่มันแบบเป็นรอยต่อเล็กๆอย่างเนี้ย เราอยากให้เขาตัดฉับฉับฉับอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องใส่ transition ให้เขาก็ได้นะครับผม อย่างอันเนี้ย ทำให้เขา ซูมก็ได้นะครับสมมติใส่ซูมเราก็เหมือนเดิมครับใส่ keyframe ที่หัวด้านหัวนะครับผมแล้วตอนท้ายเนี่ยเราก็ขยายเขานิดนึง โอเค หรือว่าจะไม่อยากให้เห็นนิ้วใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติเราไม่อยากให้เห็นนิ้วเราลบอันนี้ออกก่อน ย้อนกลับไปก่อนนะครับผม มาที่ต้นคลิปนะครับ เราขยายให้เขาก่อนเลยนะครับผม เราขยายเขาประมาณนี้นะครับ แล้วไปที่ท้ายคลิปเนี่ย เราก็ขยายอีกครั้งหนึ่ง สมมตินะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันนั่นมากไปนะครับ เราก็ลดลงหน่อยก็ได้ เห็นไหมเขาก็จะมีการเหมือนกับว่า เขาก็จะมีลักษณะเหมือนการซูมนะครับผมอย่างสมมุติว่าอันเนี้ย เวลาเราถ่ายมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เราเคลื่อนมือไวไปหน่อยนะครับมันเลยภาพมันเลยรู้สึกว่าเร็วนะครับเราจะทำให้เขาช้าลงก็ได้เราก็มากดที่คลิปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มองที่แถบเครื่องมือด้านล่างข้างล่างเนี่ยเขาจะมีคำว่าความเร็วอยู่ตรงนี้ครับผมเราก็กดที่ความเร็วแล้วเราก็เลือกเขาแบบปกติครับแล้วเราตอนนี้ความเร็วมันอยู่ที่คูณ1ใช่ไหมครับเราก็ลองเลื่อนเข้าไปอยู่ประมาณสักแบบ 0.6 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบช้าลงหรือ 0.5 อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ลองดูนะครับผม สมมติว่าผมเลื่อน เห็นไหมเขาวิดีโอเขาก็จะช้าลงครับแต่ว่าด้วยความที่วิดีโอมันช้าลงเนี่ยความยาวของวิดีโอก็จะยาวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องตัดส่วนของวิดีโอบางส่วนออกเพราะว่าความยาวของวิดีโอมันเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ตัดออก โอเค หรือว่าเราช่วงนี้เราอยากใส่ transition ก็ได้สมมติว่าใส่ transition ผมก็ใส่เหมือนเดิมครับ ผมก็ใส่เป็นแสงจ้าก็ได้อันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆนะครับหรือว่าจะใส่เป็นแบบอย่างอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่น สมมติ นะครับ คือผมใส่เป็นการแบบแบ่งฉากอย่างนี้ครับ เห็นไหมเขาก็จะมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็ลองไปเล่นดูแล้วก็ส่วนอันเนี้ย รู้สึกว่ามันไวใช่ไหมเราก็ปรับความเร็วเขาทำให้เขาช้าลง เขาก็จะช้าลงครับแล้วก็อันนี้เราก็ ดูครับผมว่าตามความเหมาะสมอันนี้แสงเมื่อกี้เราปรับแสงแล้วมันจ้าไปใช่ไหมครับผมเราก็ ลดความจ้าของแสงลงก็ไปที่ คลิกที่วิดีโอนะครับแล้วก็ไปที่ปรับแก้ แล้วเราก็ไปลดเงาก็ได้ครับแล้วก็ไปลดแสง ไปลดแสงลงก็ได้ครับผม สมมติเราเอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมที่เราได้นะครับผมที่เราได้เราก็จะได้ประมาณนี้ เราอันนี้มันยังดูห้วนๆเราก็หาวิดีโอมาเติม เราก็ตัดช่วงทดลองใช้เข้ามานะครับผมอันนี้ตอนถ่ายเดี๋ยวให้ดูตอนถ่าย เนี่ยผมจะลองป้ายก่อน ลองป้ายก่อนว่าระดับสีแป้งเนี่ยเราควรจะกดพับระดับไหนนะครับผม แล้วก็ลองเกลี่ยๆดูก่อนว่ามันแบบ โอเคกับผิว ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตอนถ่ายมันจะโป๊ะไงครับ โอเคสมมติว่าเราได้แบบนี้ใช่ไหมเราก็ตัดช่วงที่เราไม่เอาออก นะครับ ปึ๊บ ขีดแรก เห็นเปล่าว่าช่วงขีดแรกป้ายครั้งแรกกับป้ายครั้งที่สองเนี่ยมันห่างกัน พอมันห่างกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัด ช่วงตรงกลางทิ้งได้นะครับผมระหว่างป้ายที่หนึ่งกับป้ายที่สอง เราตัดตรงกลางและไอ้ที่ตรงกลางเนี่ยเราก็กดให้เขาเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็กดลบนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ตัดแบ่งช่วงนี้ได้ไหมครับแล้วเราก็ เอาช่วงตอนที่เราตบเข้ามา แล้วก็ให้เขาดูผลลัพธ์ แล้วเราก็กดลบ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือซีนหลักๆที่เราต้องการใช่ไหมครับที่เหลือเนี่ยเราก็ สามารถถ่ายเพิ่มได้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่แรกนะ จะเห็นแถบสีม่วงเนี่ยแถบสีม่วงอันนี้คือแถบของเอฟเฟกต์ที่เราแบบทำให้เขาเบลอช่วงแรกนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราลองเล่นนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็จบอาจจะหาซีนจบให้เขา อีกนิดนึงนะครับผมซีนจบสมมติซีนจบผมเป็นอันนี้นะครับผมก็ตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราเอาแล้วเราก็ อยากให้เขาเป็นแบบ จบแล้วมีการซูมหน่อยนึงอะไรเงี้ยเราก็ ใช้ keyframe ครับผมเลื่อนเข้ามาที่หัวคลิปกด1ครั้ง เลื่อนไปที่ท้ายคลิปแล้วกดขยายครับใช้2นิ้วขยาย เราอาจจะเลื่อนเขาให้เข้ามาแบบนี้ โอเค หรือว่าจะใส่ transition เพิ่มให้เขาก็ได้นะครับผม เมื่อกี้เราใส่อันนี้มาใช่ไหมเราก็ใส่เขาก็ได้ ทีนี้เราก็มาดูภาพรวมครับ รู้สึกว่านี้จะยาวไปใช่ไหมรู้สึกว่ายาวไปเราก็ตัด การดูภาพรวมของเราอีกครั้งเนี่ยเป็นการทบทวนอีกทีหนึ่งครับว่าเราตัดน้อยเกินไปไหมหรือว่าเราตัดยาวเกินไปเงี้ยครับเพราะว่าอย่างที่บอกของผมเนี่ยผมจะใช้แค่ซีนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 3-4 วิก็คือจะอยู่ประมาณแค่นั้นนะครับ โอเคเมื่อเรื่องราวของเราได้ครบแล้วตามที่เราต้องการทีนี้เราก็ไปใส่ตัวหนังสือนะครับสมมติว่า เราอยากใส่ข้อความนะครับ เวลาเราพิมพ์ข้อความนะครับสมมติเราอยู่หน้าแรกเนี่ยให้เรากดไปที่ ตัว T นะครับผมเสร็จแล้วกดเครื่องหมาย A บวกครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมเสร็จแล้วเราก็พอได้ข้อความแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกฟอนต์ครับเรากดที่ตัวคำว่าฟอนต์นะครับ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้เลย นะครับ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเราสามารถใช้แบบไหนก็ได้ที่เขามีให้นะครับผม ยกเว้นที่มันมีคำว่าโปรเนี่ยเราจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการภาษาไทยสวยๆเราต้องไปโหลดมานะครับผม โหลดเนี่ยเราต้องโหลดจากด้านนอกนะครับ พวกเว็บ font.com อะไรพวกนี้ครับ แล้วเราก็ทำการ add ฟอนต์จากข้างนอกเข้ามา เวลา add เข้ามาเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงคำว่าเพิ่มฟอนต์นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเห็นชัดนะ แต่อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ ก็ไปที่ภาษาอังกฤษ ทีนี้เราก็เลือกรูปแบบตามที่เราต้องการ สมมติว่าผมเลือกเป็น อันนี้ก็ได้ เสร็จแล้ว เราก็ทำการขยายเขานะครับ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะ ปรับสีให้ไปกดที่สไตล์ตรงนี้ครับ ในนี้เขาก็จะมีรูปแบบให้เราเล่น เราสามารถเปลี่ยนสีข้อความได้ในนี้นะครับ ทำเส้นขอบได้นะครับสมมติผมเปลี่ยนข้อความเป็นสีแดงสมมตินะ อยากให้เขามีเส้นขอบด้วยผมเปลี่ยนเป็นสีขาว ขนาดของเส้นขอบเนี่ยเราสามารถ กำหนดได้นะครับผม หรือว่าจะทำให้ตัวหนังสือส่องสว่างก็คือเป็นแบบ มีความฟุ้งๆ มีไฟอยู่ด้านหลังอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะทำให้เขามีพื้นหลังเป็นกรอบพื้นหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่อายแชโดว์ก็คือเงาของตัว หนังสือก็ใส่ได้นะครับผม หรือว่าจะทำให้เขาเป็นแบบเส้นโค้ง เส้นโค้งก็คือ เขาจะเป็นโค้งๆ เดี๋ยวผมปิดบางตัวออกก่อนเพราะว่ามันซ้ำกันนะครับ ส่องสว่างปิด พื้นหลังปิดนะครับ อายแชโดว์ปิด เส้นโค้ง สมมติว่าเส้นโค้งเนี่ยเขาก็จะสามารถทำได้แบบนี้ เราสามารถปรับความโค้งของเขาได้ครับ ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้คือเว้นระยะช่องไฟของบรรทัด เว้นระยะช่องไฟของตัวหนังสือ ในขนาดใช่ไหมเว้นระยะอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับผม เราสามารถทำได้ นะครับ ในหลังๆเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม เราก็กลับมาที่ข้อความเราเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ของเราเป็นสีขาวเนาะ เอาข้อความเป็นสี ดำก็ได้ครับแล้วก็ไม่มีขอบ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าเอฟเฟกต์ของข้อความเนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นี่เป็นเอฟเฟกต์สำเร็จรูปที่เขามีให้นะครับผม แล้วก็ถัดมาจะเป็นภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยคือ เราจะสามารถทำให้ข้อความของเขามีลูกเล่นมากขึ้นทำให้ข้อความขยับได้นะครับ หรือว่าทำอย่างสมมติทำแบบนี้หรือว่าทำแบบนี้นะครับผม ก็ได้เหมือนกันนะครับ สมมติผมเอาเป็นตัวนี้ อันนี้เรายกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ โอเคสมมติว่าผมเอาประมาณนี้นะครับ เราก็ดูว่ามันตรง center หรือเปล่านะ สมมติว่าเราได้ข้อความประมาณนี้ สมมติว่าอยากใส่ เอฟเฟกต์เพิ่มนะครับเราก็ กดกลับมาที่หน้าหลักแล้วเราก็ไปที่เอฟเฟกต์ครับแล้วเราก็เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ เราอยากใส่อะไรเพิ่มมา เราสามารถทำได้นะครับ ตัวเราจะทำเป็นใส่ประกายไฟสมมติผมใส่อันนี้เห็นไหมเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เขาเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับผมหรือว่าจะแบบว่า มีความเข้มแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ปรับได้หมดนะครับ ก็ลองเล่นดูสมมติผมใส่ประกายไฟก็ได้ตัวอย่าง นะครับผมใส่แค่อันแรกใส่แค่ช่วงที่เป็นช่วงแรกของเรา โอเคเสร็จแล้วเราก็ลองเล่นดูครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับผมต่อมาก็เป็นเสียงนะครับผมเวลาเราใส่เสียงเนี่ยเราก็มาตรงนี้นะครับผมระบบเสียง แล้วก็ไปตรงคำว่าเสียงครับผม เสร็จแล้วเนี่ย เสียงที่อยู่ตรงนี้ เวลาเราเข้าไปดูใน TikTok อะครับผมแล้วเราบันทึกแผ่นเสียงเป็นรายการโปรดไว้อะ ถ้าเกิดแผ่นเสียงนั้นไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเขาก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ครับผม เราก็สามารถใช้ได้นะครับ สมมติว่าผมเอาเสียงนี้เข้าไปนะครับเราก็กดบวกเพิ่ม สมมติว่าเสียงนี้เราก็กดบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเรานำเสียงเข้ามาแล้วอะเสียงมันก็จะเราต้องการเสียงเขาเป็นเสียง background อยู่ด้านหลังเนาะเราก็ต้องมาเบาเสียงให้เขาครับเราก็กดที่แถบเสียงให้เป็นกรอบสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็เลือกที่ระดับเสียงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เบาเข้าไปเลยนะครับอย่างของผมเนี่ยจะเบาไว้อยู่ประมาณสัก15-16ประมาณนี้ครับ ให้เขาเป็นเสียงเพลงคลอๆอยู่ด้านหลังนะครับผมเสร็จแล้วผมก็กดเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็ ไปที่ท้ายคลิปครับแล้วเราก็ตัดเสียงส่วนเกินเหนือจากคลิปเนี่ยตัดออกเลย นะครับผมแล้วเราก็ทำให้เสียงเนี่ยเขาเท่ากันกับมีความยาวเท่ากับคลิปของเราด้านบน นะครับผมอันนี้คือเสียงเพลง นะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากพากย์เสียงนะครับผมในหมวดของระบบเสียงเนี่ยพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีของเสียงตรงนี้ที่เราไปเลือกเพลงเมื่อกี้ถูกไหม แล้วก็ เพลงแบนลิขสิทธิ์ตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์เสียงครับพอเสียงเอฟเฟกต์เข้าไปแล้วเนี่ยในนี้ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆครับเช่น ปรบมือนะครับผมเสียงหัวเราะเสียงกดคีย์บอร์ดเสียงอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะบันทึกเสียงเนี่ยเราก็ต้องมากดบันทึกตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าบันทึกอยู่ตรงนี้เราก็กดเข้าไปครับผม แล้วเราก็บันทึกเสียงกดบันทึกเสียงได้เลยครับ หลักๆที่ผมใช้ในการตัดคลิปแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีแค่ การตัดหัวตัดท้ายคลิปเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการใช้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ทำการปิดเสียง เดิมของวิดีโอออกนะครับ แล้วก็มาใส่ transition นะครับผมแล้วก็ปรับสีปรับแสง ของวิดีโออีกครั้งหนึ่งครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้ายังไงอยากให้เพื่อนๆไปลองฝึกกันดูนะครับผมการตัดต่อไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แค่เราเข้าใจฟังก์ชันแต่ละอันว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาใช้ทำอะไรแค่นั้นเองครับผม